ค่ะสองดอกนี้งามงามค่ะเห็ดผึ้งแดง ย่างจังได้ก็บ่เห็นเห็ดเลยพี่น้อง มันใบไม้หนาหลายเพิ่นก็สิเหยียบเอาซะซั่นแหล้วเบิ่งทรง โอ้ พี่น้อง ดงเห็ดผึ้งเหลืองค่ะบัดนี้เนี่ย อีพ่ออีแม่เห็ดผึ้งเหลืองค่ะโอ้โห นี่ งามเลยค่ะโอ้ สองดอกนี่ก็ย่างกายเนาะค่ะบ่เห็น เอาดอกนี้นะโอ้ดงเห็ดผึ้งแดงดอกนี้นะคะ ดอกบักใหญ่ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดคือเก่าละค่ะพิกัดเก่าโคกบนซับมงคลเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่ารถสิหลายคักเนาะค่ะ สาวแพรวก็มาสวยๆคือเก่าละค่ะส่งลูกส่งเต่าแล้วจังได้มาเนาะพี่น้องไปไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะพุ่นละค่ะเข้าไปลุ้นกันข้างในพุ่นละ ไปค่ะ ปาดพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกไข่แรกแหกหมานค่ะ มาไข่เงี้ยโพดเงี้ยโพดให้นอบันเอ้า โพดจังไรนอบัน อึบเออ โอ้ยหมานละค่ะพูดอะ <laughs> โอ้อันนี้มันเป็นขี้หินนะคะมันขึ้นแทรกกันขึ้นมา อืม ตาสะอ่อนค่ะพูดนะ ไข่บอกง่ายเลย นี่ค่ะเห็ดชุดแรกของเราได้เห็ดนาขาวมาดอกหนึ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นนาขี้ดินแล้วเนาะค่ะนาเละๆแล้ว <laughs> ฝนตกใส่ค่ะมันเลยเป็นสภาพนี้ ไปค่ะเห็ดละโงกเหลืองค่ะ อยู่ดอกเดียวหมูไปไต่บุพี่น้อง หมูสงสัยสิเป็นแนกตาเข้าเจ้าแล้วค่ะ นาแลค่ะ เอาสองดอก นี่อีกค่ะ ดอกนี้เอาได้บุบุนะมุนค่ะ เอาไปล่างเนาะพี่น้อง ว้าวพี่น้องพอเห็ดเพิงแดงขาโกนค่ะ เนี่ย สองดอกงามๆเลยค่ะ อืมดอกกำลังพอกินเนาะค่ะซ้ำเนี่ย นี่ค่ะ คล้ายๆเป็นเห็ดผึ่งไตไก่เนาะค่ะพี่น้องอีหลีค่ะนะ เห็ดผึ่งไตไก่ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายดอกนึงค่ะ ดอกตุ่มๆงามๆเลยค่ะ ปื๊ดขาบักยาวเลย คนนะคะ เห็ดผึ้งแดงอีกดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกนึงงามๆเลย อันนี้แดงขาลายเนาะค่ะ อีกดอกนึงค่ะ บ่ออกเป็นหมู่เนาะค่ะออกใหญ่เนาะ หมู่แบบเป็นหมู่ใหญ่ๆออกไปเนาะค่ะบ่เป็นจุ่มเนาะพี่น้องเนี่ย ถ้าสองดอกนี้งามงามค่ะเห็ดผึ้งแดง โอ้มันมีสามดอกตัวนี้ค่ะ พ่อเห็ดผึ้งแดงมันนี่ค่ะ นี่ อยู่ในเหงาใหม่เนาะค่ะ สี่หาดอกเนาะพี่น้องหาหมองตั้งกล้องบ่ได้เนาะค่ะเอาเก็บแบบนี้เนาะค่ะ ในท้องยังขาวๆอยู่ ออกมาเบิดเงาเลยเงาเลยพอดะ เอ้ยโอ้ มีส่วนอีกดอกนึงค่ะ ดอกนี้เถา เบาเนาะค่ะเอาซุ้มนี่ตัดขาก่อนเนาะค่ะเห็ดผึ้งขมด่างแหจ้าพี่น้อง เห็ดชนิดนี้สิมีรสชาติขมน้อยๆเนาะค่ะยำดังกึดๆกินดิบก็ได้ค่ะแซ่บคักค่ะเห็ดเนี่ยสาวแพรมากินเห็ดอันนี้เนาะค่ะเพราะว่า มันมีรสชาติขมค่ะแต่ว่าจะขมไม่แห้งค่ะขมแซ่บขมหน่อยดีค่ะนี่แกงก็แซ่บเนาะ นี่แหละค่ะเขาเอิ้นเห็ดผึ้งด่างแหเนาะค่ะเบื้องนี้มันเป็นด่างค่ะจังเสีย ก็เลยเอิ้นกันเห็ดผึ้งด่างแหเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกค่ะ สองดอกพี่น้อง สามดอกคุณตัวน่ะ นี่ค่ะสามดอกงามๆเลย โอ้ยเบิ่งค่ะแม่นข้าเจ้าสิบ่เห็นนะพี่น้องเหยียบเปียเล็ดเปียดเลยพี่น้อง โอ้ เห็ดกำลังเกิดนะคะ ย่างจังได้ก็บ่เห็นเห็ดนะพี่น้อง มันไหวไหมนาหลายเพิ่นก็สิเหยียบเอาซะซั่นแหล้วเบิ่งทรงน่ะ เห็ดกำลังออกเนาะค่ะเห็ดผึ้งแดงเนี่ย ป๊าดพี่น้องเห็ดผึ้งเหลืองดอกนี้นะคะ งามอุบาทอุบายแท้ งามคักเนาะค่ะตูมดีพร้อม อืม อันนี้ ก็เห็ดผึ้งเหลืองคือกันค่ะ แต่ว่าดอกน้อยโอ้ซุ่มนี้มันเอาบ่ได้ละค่ะ โอ้ เบิ่งเห็ดแล้วงกตูมนี่ค่ะ ตูมบ่ไงเลยคุณน่ะขาวจั่วเลยค่ะ ดูจังได้ดอกเดียวเนาะพี่น้อง ย่างเขามาตั้งไกลแล้วเนาะค่ะจังมาพ้อดอกหนึงก็ได้ โอ้พี่น้องเห็ดผึ้งเหลืองค่ะเห็ดผึ้งเหลืองอีกแล้ว นี่ โอ้เอียงถือมันผู้ขานี่หักเลย เนี่ยดอกหนึง ดอกงามเลยค่ะ มีอีกบ่ เบิ่งก่อนนะคะ เก็บก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ อืม งามคักเนาะค่ะ โอ้เคลียร์ขึ้นมาเลยค่ะ ดอกหนึ่งงามๆเลย โอ้พี่น้อง ดงเห็ดผึ้งเหลืองค่ะบัดที่เนี่ย อีพ่ออีแม่เห็ดผึ้งเหลืองค่ะโอ้โห โอ้ นี่ งามเลยค่ะโอ้โอ้ไม่หักใส่ซะเนาะโอ้โห โอ้โห อืม ปัดติงโถ พุ่นน่ะ พุ่นกระแม่นค่ะพุ่นน่ะ พุ่นพุ่น โอ้โห มาดอกขวัญเอ้ย อืมมางามหลายแท้พุ่นน่ะ โอ้เถาทีมก็พ้องกันเนาะค่ะเอามาเกี่ยวน้ำกันค่ะโอ้ยเอาสามดอกนี่ก่อนเนาะค่ะ มันนี่พี่น้อง โอ้เถาทิมก็พ้องกันเนาะค่ะ พุ่นน่ะโอ้โห นี่เขาเอิ้นฟุกอีหลีค่ะพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆเอาที่หลังนะคะ เอาซุ่ม ออกจากจุ่มก่อนพุ่นน่ะ ดอกงามคักงามแน่เฮ้ย อืมสองดอกนี่ก็งาม โอ้ย โอ้โหดอกนี้เถาเลยค่ะ มาเก็บเงานี่บัดนี้ค่ะ อืม พองสีนะแม่เนาะพี่น้อง อุ่นใจเนาะค่ะ กองไว้ กี่น้อยปลูกไว้ก่อน กี่นี่พอเอาแล้วค่ะ อ้าว โอ้เห็ดทานทางไหนต่างมาเกิดแกมกับเห็ดผึ่งกับเห็ดละโงกปะเนี่ย ที่นี่ค่ะ เห็ดทานใหญ่พร้อมเลยนี่ทานใหญ่ทานหอม อืม มันเกิดมาจากไหนเนาะค่ะเนี่ยแกมมาเลย นี่ ยังตุ่มๆงามๆอยู่ได้เลยค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะพี่น้อง ย่านมีสามดอกนี้อยู่ด้วยค่ะ นี่ เห็ดผึ้งแดงดอกนี้งามคักขนาดค่ะ นี่ เบิ่งเงานี่ค่ะ โอ้ อัน โอ้โหสี่ดอกคุณตัวนี้พี่น้องแต่ว่าแมงกินเนาะค่ะเหลือแต่ขา นี่ค่ะงามงามค่ะ เห็ดเพิงขาต่ำค่ะ โอ้มันอมน้ำค่ะพี่น้องเถาซ้ำดอกนะ เอาได้บ่ดอกนี้ก็ได้ โอ้ดอกนี้เอาได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่งค่ะแต่ว่าเห็ดผึ้งเหลืองชนิดนี้ ถ้าดอกมันบานหรือว่าใหญ่แล้วมันสิออกเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าออกไปทางสีดำเลยนะคะพี่น้อง กินแซ่บคือกันค่ะ นี่ค่ะมันสิออกเป็นสีน้ำตาลไปหาดำแบบนี้สินะคะพี่น้องมันก็เลยเบิ่งยากแน่จักหน่อยนะคะ คนก็เลยย่างผ่านมันหลายนะคะส่วนมากเห็ดอันนี้ ดอกยังนุ่มๆงามๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นเหลือง อีกชนิดหนึ่งนะคะชนิดเท่าเก็บมาตั้งแต่ที่แรกเนาะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ค่ะหนาเหลืองเข้มค่ะนะอันนั้นเอ้ยอันนี้หนาเหลืองอ่อนอันนั้นหนาเหลืองเข้มนะคะพี่น้อง สองดอกนี่ก็ย่างกายเนาะค่ะบ่เห็น เอาดอกน้อยๆมันอยู่ข้างกันฟังทางนั้นค่ะ เห็ดละโงกบานหนึ่งค่ะ ดอกนี้แห้งงามคักค่ะ เมื่อนี่คือสีส้มมันเป็น เห็ดอัน ผึ่งเหลืองนะคะพี่น้อง ผึ่งอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งถ่านค่ะ เนี่ย ดอกมันจะมีความดำขาดำนะคะพี่น้องเขาเลยเอิ้นเห็ดผึ้งถ่านเนาะค่ะ นี่ค่ะดอกน้อยมัน ป๊าดดอกนี้แห้งบานแง่บัดนี้ค่ะพี่น้องคนน่ะ เอาได้ซ้ำบ่ละบูบ่แม่นเฒ่าซ้ำบ่บูนั่นว่าแล้ว แม่คุจีลักกินก้อนแล้วค่ะ เพียหลักฐานเนาะพี่น้อง แม่คุจีนี่มักหมุนแท้ๆได้ค่ะเห็ดผึ้งเนี่ย เอาให้มันเป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกนึง <laughs> โอ้ยหมูมันก็จะเอาไปเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นจงไว้ให้ดอกนึงนี่แหละค่ะ เหลืองค่ะ มีดอกเดียวเนาะค่ะ อู้เบิ่งเห็ดผึ้งแดงดอกนี้นะคะ ดอกบักง่ายขาบักง่ายเลยพี่น้อง โอ้หลุดมือซ้ำค่ะ ปาดขาบักยาวนึงค่ะ เบิ่งบ่ดีนี่ก็ใช่ว่าสิเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆค่ะจังเห็น มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องพอเห็ดละโงกตุ่มดอกนึงค่ะ หมูมันก็จักไปซ้าย เห็นตุ่มเดี๋ยวยังดีก็บ่เห็นเนาะค่ะ ตุ่มงามพร้อม เบิ่งค่ะเพิ่นเคี่ยเห็ดดอกนี้ถิ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นเห็ดผึ้งแดงดอกนี้ค่ะบักงามเลยค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ เอามื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดผึ้งเหลืองเนาะค่ะพ่อแบบเป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้องเฒ่าทิมเบิดนี่จากเนาะค่ะบ่ได้ลงไปจากเชื่อเนาะลงไปเบิ่งมือนี่เฒ่านี่จากเบิดค่ะเป็นหมู่บักใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเหลืองเนาะค่ะอีกชนิดนึงเขาเอิ้นเห็ดผึ้งเหลืองหน้าน้ำตาลเนาะค่ะแต่เอิ้นร่วมกันคือเห็ดผึ้งเหลืองค่ะอันนี้ก็ผึ้งเหลืองหน้าเหลืองเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ก็มีความสีแตกต่างกันซื่อๆเนาะค่ะ แต่รสชาตินี่ก็แซ่บคือกันค่ะบ่แตกต่างกันเลยค่ะ รสชาติน่ะหวานเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งแดงเนาะค่ะ เบิ่งเลยค่ะ แมงกินมันเนาะพี่น้องมื้อนี้เราก็ได้แต่เห็ดผึ้งเป็นส่วนมากเนาะค่ะ ดอกยังงามๆอยู่เนาะค่ะ เห็ดละโงกเราก็ได้มาบ่หลายเนาะพี่น้องบ่ค่อยเห็นเห็ดละโงกเลยเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นเน้นๆเป็นเห็ดผึ้งเนาะ เอ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานหลายเติบอยู่เนาะค่ะเราก็มาสรุปผลงานถาบ่าวอีดอยู่รถเนาะค่ะบ่าวอีดยังบ่ทันได้มาเนาะจักเพิ่นตกใส่เนาะค่ะ แยกกันหาเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ